สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภออะไร
อำเภอแก้งคอค่ะ
อำเภอแก้งคอนะครับถามว่าเคยมาชัยภูมิไหมเคยครับเคยไปที่ไหนครับ
Yeah. ไม่
ทุ่งดอกกระเจียว
อ๋อดอกกาเจียวส
อ๋อกระเจียวกระเจียว
ิ
นะฮะโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปเซตอุปกรณ์นะวันนี้ก็จะมาถึงไว ไวมั้งนะฮะจริงๆอยากให้มาถึงเร็วกว่านี้แต่ว่า
ไวไวไวมั้ง
ไวมั้ง เขาจะ
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาวะขวาตรงไหน
เขาทำไมจะ
จอดตรงไหน
พาพาไปไม่มีอะไรไม่มีไปจำนั่นแหละ
บอกให้เลี้ยวขวาขวาตรงไหน อ๋อมันเลี้ยวขวาเข้างาน ไหนเวทีอยู่ตรงไหนพี่
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถามเขาก่อน เนี่ย ดีกว่าพวกเธอออกไปแล้วจะเข้ามาไม่ได้
อ๋อเพื่อนว่ามี
แม่เวทีเข้าตรงนี้ได้ไหมครับ เวทีหมอลำเข้าตรงนี้ได้ไหม
ไปได้ไปนี่ก็อ้อมออกคนเลย
อ๋อ
เข้าหลังเวทีได้ใช่ไหม
ไปหลังเวที
หน้าเวที
หาหมอลำสิจ้า
อามากับหมอลำครับ
มากับหมอลำเขาดีเลยเขาดีเลย
อ่าเราเปิดให้แป๊บนึง
มากับหมอลำกับเขาดี
ขอบคุณครับ
เล็งเล็งไว้แล้วพี่เล็งของกินไว้แล้วของกินเยอะอ่ะ
จ้ะฉันภาวนาให้เธอเข้ามาให้ทันจ้ะ ตอนนี้ เฮ้อ
เขาเข้าตรงไหนกันอ่ะตรงนี้เหรอ
เออ
มันมีทางเข้าอีกไหม
ใช่ ถามเขาดิเปิดกระจกถามดิ
อ๋อไม่ทาง
เปิดกระจกถามเขาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอย อ่า พี่คะ รถหมอลำเข้าตรงไหนคะข้างหน้าเหรอคะ
เข้าไว้หนึ่ง
รถทีมงานค่ะ
สวัสดี
ด้านหลัง
ป่าป่าเดี๋ยวผมลงของก่อน
ไปหลังเวทีค่ะ
พี่ชู ผมจะลงของกันหน้าก่อนลงของตรงไลฟ์สดอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า งานพี่ชูงานพี่ชูนะฮะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เออเนี่ยพี่ชู ระวังฝัง ขอบคุณมากครับพี่ชู
อ่าไปตรงไหนพี่ ตอนนี้บ่มี
อ่า
เราไปเลี้ยวเข้าตรงนั้นก็ได้
อ่าได้เอ้ย เขาไม่รู้ คนนี้เขาไม่รู้ไม่เป็นไร
นี่จะมีเลี้ยวตรงนี้ได้นะแต่ว่า
ไปดู นู่นไงเข้านู่นไง ทะลุได้ไหม
รู้นี่วะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเข้านู่นก็ได้นู่นนู่นนู่นเอานู่น
ได้ไหม มันแคบวะ
เนี่ย
นี่ได้ไหมช่องนี้ได้ไหม
อ่าไปไปนู่นอ้อมนู่นก็ได้นะอ้อมเข้าเนี่ย งงปะ
ของกินเยอะว่ะ
นี่นะบรรยากาศอุ้ย ชืบ เข้าไป
อ้อมเขาได้
เออนั่นแหละ
เนี่ยบอก
เออ นี่ไงเข้านี่ไงเออนี่เราก็ไปนี่ฟึบนั่นแหละ จ้า นั่นแหละพี่ก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวพี่เดาเอา อ่านั่นแหละโอ้โหบรรยากาศเต็มความไปจอไก่ออฟเลย ตอนเธอมาทำยังไงก็ได้ขอเข้ามาบอกพี่ชูไว้ก่อนก็ได้ นี่นะฮะสาดเสือเต็มไปหมดแล้วนะฮะนี่เข้าไปเลยนี่นี่เข้าไปเลย
เนี่ยฝากเข้าไปเจอ
ปึ๊บ เออ แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ถอยหลังฟึบ โอ้โห โอ้โห
สั่งได้
เออ โอ้โห โอ้โห โชเฟอร์ใหม่กู อ๋อ โชเฟอร์พี่น่ารักป่ะ เนี่ยเดี๋ยวโชเฟอร์พี่น่ารักป่ะ ฮะ ด่าเลยนี่ด่าเลย เอออ่า อะละลิขสิทธิ์มาละลิขสิทธิ์มาละพูดอย่างนี้ดิสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่านะฮะลงของเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้คนขับรถไป พาปุ๊บปั๊บไปหาหมอก่อน นะครับ นี่บรรยากาศสวยงามมาก ว้าวพี่อยากบินโดรนอ่ะ
อะไรพี่
บินโดรนพี่บินพี่อยากบินโดรนอ่ะ
พี่ลองขึ้นดิ เดี๋ยวของพี่มาเลย
ไม่มีพี่ไม่ได้เอามา พี่อยากถ่ายรูปอ่ะ พี่อยากถ่ายรูปลงเพจอ่ะ
ผมก็ไม่อยากจะเปลืองแบตเท่าไหร่
น่านะ อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แล้วไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> สัญญาณดีปะหรือยังไม่เช็ค
ยังไม่เช็คเลย
เราได้ต่อเน็ตบ้านไหม
ต่อ มีเน็ตบ้านอะปลอดภัยที่สุด
ต่อต่อมาแล้วใช่ปะ โอเค อ่ะนะครับบรรยากาศสดๆตอนนี้อยู่กับน้องออฟแล้วนะฮะน้องออฟจูดี้นะฮะ รู้สึกดีใจมากนะครับที่พี่เขาปิดเพลงให้
ใช่ก็ก็มีคนไปบอกว่า
เออ
เหมือนเขาไม่พอใจเขาเมาแล้วแหละ
เออเออ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนจัด
เออแล้วมาถึงกี่โมงวันนี้
มาถึง ประมาณสี่โมง
ออกมากี่โมงออกมากี่โมง
ออกมา ห้าโมงเที่ยง
โอ้
ร้อยกว่าโลเองพี่
อ๋อร้อยกิโลใช่ใช่
ผมทำงานทำอะไรเสร็จก็ส่งให้บอสแล้วก็ค่อยเดินทาง
เออส่งงานเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ ส่งงานเรียบร้อยส่งทุกวัน
โอเค
ส่งทุกวัน
ดีมากดีมากวันนี้พี่มีของเล่นใหม่มาให้น้องๆสอนนะฮะ นี่นะบอสโจลงทุนมาให้นะครับเดี๋ยวให้น้องทำงานเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามาดูก่อนก็ได้
ดีเจ ไอ Pro
เอาเปิดให้ดูหน่อย
คืออะไร ถ้าจะกินบอลนะตัวโปรหรือเปล่า
เดี๋ยวตั้งของเสร็จก่อนเดี๋ยวสอนพี่
ถ้ามันมีผมขอซื้อต่อไหมสามพัน
เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะเออโอเคได้หักค่าตัวสามวัน ไม่ใช่ค่าตัวเดียวค่างาน
ไม่สิ
อ่ะเอาสามวันเอง
สามวันจะหักสามหมื่นไม่ได้นะ <laughs> ก็ผมบอกว่าถ้ามันมีผมขอซื้อสามพัน
อืม ตันตะลันตันอ้าไม่มีอะไรครับ ดูสิใหม่ไม่ใหม่ดูสิใหม่ไม่ใหม่ดูเอา
มี อันนี้ผมขอซื้อไหม
เฮ้ยอย่าพูดอย่าง
อันนี้อันนี้อันนี้เขาซื้อพันห้า
ไม่ได้มันต้องอุปกรณ์ครบครันอ่ะเปิดอีกเปิดเปิดอีกเปิดอีก นี่ฮะ
ไม่มันอยู่ฝั่งนี้
คือคือตอนเนี้ยคือว่า
นี่ไงกระโปเออถูกแล้ว
คือเดี๋ยว เอาอย่างพูดให้ฟังเลยดีกว่าพรุ่งนี้พี่จะพาแซมนะครับแซมชื่อวงการหมอลำชื่ออะไรไม่ได้รู้เรียกแต่ว่าแซม ไปอัดเพลง
แซมไหนแซมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่าแซมที่งานมินิคอนเสิร์ตอะ
อ่า
ไปอัดเพลง cover นะครับสองเพลงพรุ่งนี้ก็จะนั่งรถไปกันแล้วก็ <coughs> ถ่าย เอ็ม วี กันเลยแต่ว่าถ่ายอีกวันนะ
อ๋อเดี๋ยว
ก็นั่นแหละ คือพี่ถ่ายเองตัดเองทำอะไรเองหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยก็คือ
เฮ้ยสุดยอดไง
ก็สุดยอดเนี่ยก็นี่นะฮะรับมอบหมายนะฮะไม่ได้อวนตัวเองนะฮะ
อันนี้คืออันนี้คือขิงใช่ไหม
เฮ้ยชมตัวเองสิพี่อยากบินโดรนเอาโดรนพี่พี่หน่อยนะคนเก่งของพี่ ดูปากพี่ดูปากพี่
โอเค
เยี่ยมจริง
นี่เป็นตัวผู้
เยี่ยมจริงๆเร็วๆพี่อยากบินโดรนเร็วไม่ใช่เมฆมันสวยแล้วเอาเครื่องพี่หน่อยนะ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  เออพูดจากใจด้วยจากใจละ เนี่ย ไอ้พวก เอฟ ซี ก็หาว่าพี่ไม่ดีทำอะไรนะอะไรนะกระชากคอเสื้อเด็กอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น พี่ อะไรครับเป็นอะไรกันครับ
พี่ทำร้ายจนพวกผมชินอ่ะ
เออจนพวกมันด้านกับผมหมดแล้วเนี่ย ถามว่าโกรธไหมมันก็โกรธนะครับอุ้ยไม่โกรธใช่ไหมเอาความจริงเอาความจริง
โกรธดิ
เอาโกรธหรือไม่โกรธเอาโกรธหรือไม่โกรธโกรธไหมโกรธไหม
อ้าว เห็นไหมแล้วก็แล้วก็เป็นแบบเนี้ย
โกรธไหมเอาพูดความจริงโกรธไหม
โอ้ไม่โกรธหรอกโกรธไม่ลงหรอก
เอ อ เออแล้วรู้เอาโดนให้พี่เลยอ๋อพี่อยากได้โดน น่านะคนเก่งของพี่เดี๋ยวอ่ะ เมื่อวานนี้พี่อุตส่าห์ช่วยกิน
กินอะไร
กินน้ำ
น้ำ
เจ็ดอะไรวะ
น้ำมะตูม
เจ็ดแปดศูนย์อะไร
น้ำมะตูม
อ๋อน้ำโอเค ผม
ศูนย์สามเจ็ดรู้จักน้ำศูนย์สามเจ็ดไหม
ผมไม่ได้ช่วยกินหรอกผมมาชลประทานให้เฉย
เออรู้จักน้ำศูนย์สามเจ็ดไหม
รู้
เออคืออะไร
ฮ่าฮ่าน้ำมะตูม
เอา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 ชื่อเลยน้ำอะไร
ไม่พูดไม่ได้
เออพูดไม่ได้
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นี่
<laughs>
ทำไมต้องพูดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะง้อน้องให้บินโดรนให้ผมนะครับเอาโดรนขึ้นให้ผมนะครับเพราะว่าผมอยากถ่ายวิวบรรยากาศของงานวันนี้นะครับ
ก็นี่ไงครับมีแค่นี้
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับก็ใครสนใจนะฮะที่จะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดภาพชัดเจนนะครับอ่า เอช ดี โฟร์ เค ก็ได้หมดนะครับก็สามารถทักไปได้ที่เพจบ่าวภูไทยได้เลยนะครับ
โอเคครับ
<laughs>
โอเค
หลอกหลอกหลอก
ก็ต้องเอาโดนขึ้นนะ
ใครสนใจนะฮะก็ที่จะไลฟ์สดนะครับภาพชัดเจนนะครับราราคากันเองนะฮะก็สามารถทักมาที่เพจ บี ที Live
อ่าอ่าไปมั่วแล้วไปทั่วแล้ว
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวสามารถใครที่สนใจนะครับราคาถูกนะครับภาพชัดเจนนะฮะก็สามารถทักมาที่แมวสตูดิโอนะฮะ
อ่าไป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 
เอานะครับภาพนะครับก็ใครที่สนใจนะครับที่จะไลฟ์สดนะครับภาพกระตุกทุกวินาทีต้องทีมนี้จูดี้
ใช่ทักมาครับใช่
โปรดักชั่นนะครับ
ใช่ใช่ มาเลยมาเลยใครจะสะดุดกับผมมาเลย
โอ้ <laughs> อุ้ยโอเคนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ฝากน้องจูดี้ด้วยนะครับ
ไม่เปิด
อ่าน้องจูดี้แต่นี่นี่หลายๆคนอาจจะรู้แบบเอาอะไรอีกเนาะแป๊บนึงเนาะ ว่า
ขอโทรศัพท์ก่อนพี่
เอ้ยอยู่กับพี่ ทำไมเหรอ เหรอ เหรอถ้าถ้าดับเครื่องอะติดไม่ติดเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ แล้วแล้วเออมึงก็ต้องดับสิขับมากลับเดี๋ยวพี่ไปเอาไปให้ตรงปากทางอะ
ก็กลับมาเอาก็
ตรงปากทางไอ้ตรงรั้วน่ะ
ตรงเขาขายบัตรอะ
ตรงรั้วน่ะตรงรั้ว โอเค
ไม่เอากุญแจรถไป
โอเค อืมแม่กุญแจรถไป
อืมแล้วจะแล้วจะดับรถ
ใช่
ก็ได้เดินอ่ะ
อันนะครับฝากด้วยนะครับก็ทีมงานจูดี้นะครับหลายๆคนอาจว่าอันนี้ชื่อจูดี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับชื่อน้องออฟ
มันเป็นชื่อทีมชื่อทีมใช่
ชื่อทีมนะครับนี่น้องออฟนะครับน้องออฟนะครับคู่บุญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็เราก็จะได้เจอออฟเดือนละสามครั้งนะครับเท่าที่คำนวณนะฮะเดือนละสามครั้ง ครั้งละเก้าวัน
ครั้งละเก้าวัน
สามวันหกวันแล้วแต่นะฮะ
ใช่ครับแล้วแต่รอบ
อ่านะครับฝากน้องๆทีมจูดี้ด้วยนะครับสวัสดีครับอ้าวอ้าวเด็กหาเรื่องแล้วเว้ยเฮ้ยเด็กหาเรื่องแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กหาเรื่องแล้ว
ถ้าถ้า
อะไรเมื่อกี้อะ
ถุงมันมาคว้างถุงข้าวโพดกันไงแล้วมาโยนลงไม่เป็นไรมาเก็บแล้วมาเก็บ แล้วมาเก็บมาเก็บ
เก็บมาเก็บว่าให้ดอก
มาเก็บเลยมาเก็บแล้วขอแล้วขอโทษครับด้วย หนุ่นขอโทษพี่คนนู้นหนุ่น
โอเค
เออนั่นแค่นั้นแหละ
ขัด
เฮ้ยเอาไงวะเฮ้ยเอาไง
เก็บคุยนี่ เก็บคุยเนี่ย
<laughs> โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ